บุญของแผ่นดินไทยพ่อหลวงบันดาลให้ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่าทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินที่เมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้า พระบุญญาเกริกไกรภูมิพลมหาราชา
องค์สุริสีมีทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
บิดาประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไท ร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานนานนาวหาไทยสุขล้ำสมจริง เลิศแพรวพิทักษ์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
พระองค์สุริศรีมีทั้งสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดลประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานนานนาวหาไทยสุขล้ำสมจริง เทิดแพรวพิทักษ์เพศภัยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ สวัสดีเพื่อนครู และก็นักเรียนที่น่ารักของครูค่ะ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม วันนี้นะคะลูก วันนี้เจอกับ คุณครูกัญญวัฒน์นะคะ ก็เรื่องเดิมๆค่ะที่คุณครูอยากจะ พูดคุยกับนักเรียน แต่ครูก็อยากเห็นนะคะ ในสิ่งที่ครูพูดว่าวันหนึ่งลูกๆของครูจะปฏิบัติได้นะคะ เรื่องแรก ก็คือความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลสงขลาเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็มีอยู่หลายเรื่องค่ะ แต่สิ่งที่ครูนำมาพูดคุยกับนักเรียนในเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องมารยาทค่ะลูก เรื่องมารยาทในส่วนนี้ด้วยความเป็นอนุบาลสงขลาเรานะคะลูก เราจะมีมารยาทที่ รุ่นพี่ ที่เรียนที่นี่เขาได้สร้างมานะคะ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาตั้งตั้งนานแล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องของการพูด สังเกตว่าเรื่องแรกนะคะ เรื่องการพูด นักเรียน บางคน นะคะ ที่ยังใช้ทักษะการพูดคุยที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นเด็กลูก คุณครูอยากเห็นนักเรียนใช้คำพูดที่เหมาะสม ใช้คำพูดที่อ่อนหวาน มีหางเสียงทุกครั้งนะคะ ในการพูดคุยไม่ว่าจะพูดคุยกับ กับเพื่อนกับคุณครูก็ดีนะคะ ก็ควรจะมีหางเสียงด้วยค่ะ ก็อยากให้ลูกๆของครูทุกคนได้ปฏิบัติด้วยนะคะ เรื่องการพูด เรื่องต่อไปนะคะที่เป็นมารยาทนะคะ ก็คือการไหว้ เอกลักษณ์ความเป็นอนุบาลสงขลาเรานะคะ พบเจอกันเราจะไหว้ทักทายกันนะคะ ซึ่งทักษะการไหว้นักเรียนก็ ครูเชื่อค่ะ ว่านักเรียนได้ฝึกทุกคน แต่ขอสิ่งที่เรียนยังไม่มีก็คือความตั้งใจนะคะ การไหว้เจอกันทักทายด้วยการไหว้ไหว้สวยค่ะ ไหว้สวยนะ เน้นย้ำนะคะ ไหว้สวย พูดจาไพเราะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของมารยาทอีกเช่นกันก็คือการเดินสวนทางกันนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเดิน กลางสนามก็ดี หรือเดินสวนในระหว่างที่ขึ้นลงบันไดก็ดีนะคะ ก็อยากให้ลูกๆของครูทุกคน เดินเรียบร้อยนะคะ เจอกันก็ทักทายกันนะคะ ไม่เน้นการวิ่งเล่นค่ะลูก เพราะเมื่อไหร่ที่เราวิ่งเล่น โอกาสที่เราจะเกิดอุบัติเหตุก็ค่อนข้างจะ มีมากขึ้น โดยเฉพาะการขึ้นลงบันไดนะคะลูก เอ่อ เรามีแนวปฏิบัติว่า ขึ้นลงให้ชิดขวามือนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงให้เดินชิดขวามือนะคะ ถ้าทุกคนปฏิบัติ การวิ่งชนกันหรือเดินชน เอ่อ เดินชนกันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วน ในส่วนของมารยาทเนาะ เรื่องที่สองที่เป็นความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราเช่นเดียวกันก็คือความมีระเบียบวินัยค่ะลูก เหมือนที่บอก รุ่นพี่ สร้างระเบียบวินัย สร้างให้โรงเรียนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ ใครไปใครมาก็จะชื่นชมว่าเด็กของเรานะคะ ค่อนข้างจะมีระเบียบวินัย แต่ณปัจจุบันนี้ความเป็น เอ่อ ความมีระเบียบวินัยเริ่มลดลงนะคะลูก เรื่องแรก หรืออาจจะเป็นเรื่องเดิมที่ครูมักจะพูดอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือเรื่องผมนะคะลูก ก็ยังเห็นอยู่บ้างนะคะ ที่นักเรียนไม่ปฏิบัติตามนะคะ แต่ก็น้อยลงแล้วค่ะ ก็อยากจะเห็นลูกๆของครูทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชายหรือนักเรียนหญิงก็ปฏิบัติ ตามระเบียบของโรงเรียนค่ะ โดยเฉพาะนักเรียนผู้หญิงนะคะลูก นักเรียนสามารถไว้ผมยาวได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือให้เก็บเปียให้เรียบร้อย โดยลักษณะการเก็บเปียก็คือเก็บเป็นเปียสองข้างนะคะ เรียบร้อยแล้วก็สวยงาม ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในส่วนของนักเรียนผมที่ไว้ผมยาวนะคะ เปียเก็บเปียแล้วนักเรียนมักจะมีโบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกัญญวัฒน์อยากเห็นนะคะ ก็คือโบที่นักเรียนใช้ควรจะเป็นโบสีสีสีดำหรือสีน้ำเงินหรือสีกรมท่าก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ไม่ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ โบสีขาวนะคะลูก เพราะมันจะไม่กลมกลืนกับผมเรานะคะ ผมเราสีดำค่ะ ดังนั้นเราควรจะใช้สีที่มันกลมกลืนกับผมของเรานะคะ ก็จะดูสวยงามมากขึ้นค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ในส่วนของระเบียบวินัยก็คือเรื่องการทิ้งขยะค่ะ เรื่องนี้ซึ่งคุณครูเวรประจำวันทุกคนนะคะลูกมาพูดอยู่บ่อยๆเลย แต่นักเรียนก็ยังไม่ปฏิบัตินะคะ ย้ำนะคะ ไม่ใช่นักเรียนทั้งหมดนะคะ เป็นแค่บางส่วนค่ะ ที่ยังไม่ปฏิบัติพูดเลยนะ ถ้านักเรียนทุกคนปฏิบัติขยะโรงเรียนเราก็จะไม่มี พอขยะไม่มี ภาระหน้าที่คนที่ต้องดูแลความสะอาดอย่างเงี้ย เขาก็ ลดลง พอเขาลดลงเขาสามารถทำประโยชน์อย่างอื่นด้านอื่นๆได้อีกมากมายค่ะลูก ดังนั้นอะไรที่เราช่วยได้ คุณครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันนะคะ ถ้านักเรียนกินขนมทุกครั้ง เมื่อไหร่มีขยะทุกครั้ง นักเรียนทิ้งลงถังทุกครั้ง ครูเชื่อค่ะว่าขยะคงไม่เกิดแน่นอน เรื่องต่อไปนะคะ นอกจากขยะที่เกิดจากขนมละ ขยะที่เกิดจากการ ฉีกกระดาษนะคะของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการฉีกกระดาษเพื่อมาทำจรวดก็ดี ทำพับ อะไรมากมายที่น้องสามารถไปทำเป็นของเล่นได้ สิ่งเหล่านี้เมื่อนักเรียนเล่นเสร็จ นักเรียนก็จะทิ้งนะคะ ก็อยากจะฝากค่ะ เมื่อไหร่ที่เป็นขยะในมือเรานะคะ ให้ ทิ้งลงถังทุกครั้งเพื่อโรงเรียนของเรานะคะ จะได้สะอาดแล้วก็ น่าอยู่แล้วก็สวยงามนะคะ อีกอย่างก็เป็นการลดภาระหน้าที่ให้กับคนอื่นค่ะลูก เรา ทำของเรานะคะ ให้ดีที่สุด เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของระเบียบวินัยเหมือนกัน ก็คือ การปฏิบัติตนหลังเลิกเรียนนะคะ ช่วงหลังๆสังเกตว่า นักเรียนจะไม่ค่อยปฏิบัติพูดได้เลยนะคะ ไม่ค่อยปฏิบัติตามกติกาของโรงเรียนค่ะ โดยปกติแล้วหลังเลิกเรียนนะคะ กติกาของโรงเรียนคือให้นักเรียนนั่งรอผู้ปกครองนะคะ ณ จุดที่โรงเรียนกำหนดนะคะ เมื่อไหร่ที่พ่อแม่มารับก็ให้กลับบ้านนะคะ แต่ถ้าพ่อแม่ยังไม่มารับหรือมารับแล้ว แต่ท่านยังให้นักเรียนได้วิ่งเล่นก็อยากจะให้วิ่งใกล้ๆกับที่ที่พ่อแม่นั่งอยู่นะคะ สิ่งที่ครูพบเจอตอนนี้ นักเรียนไม่ได้นั่งรอผู้ปกครองตามจุดนะคะ ก็เป็นสาเหตุให้ประชาสัมพันธ์ตอนเย็นนะคะเกิดขึ้น ประกาศประกาศหานักเรียนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรจะเกิดนะคะ เกิดได้ค่ะ แต่ไม่ควรจะมีทุกวัน เกิดได้ในกรณีที่กรณีไหนก็คือกรณีที่นักเรียนนั่งรอแล้วผู้ผู้ปกครองยังไม่มา นักเรียนปวดท้องจะเข้าห้องน้ำโอเค อันนี้คือประชาสัมพันธ์สามารถประกาศได้นะคะ ก็ก็ฝากลูกๆของครูนะคะ นั่งรอตามจุดที่โรงเรียนกำหนดในช่วงหลังเลิกเรียน และเมื่อไหร่ที่กินอาหารก็ให้เอาขยะทิ้งลงถังให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพื่อโรงเรียนของเรา เพื่อบุคลิกที่ดี เพื่อนิสัยที่ดีของเรานะคะ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่ครูจะพูดคุยก็คือเรื่องความประหยัดค่ะ ถ้านักเรียนทราบเนาะ โรงเรียนของเรานะคะ มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าไฟฟ้าค่อนข้างจะสูงมากนะคะ สิ่งที่เรียนช่วยได้นะคะลูก ก็คือการประหยัด ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้ ปิดพัดลมทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งปิดไฟปิดพัดลมครูเชื่อค่ะนักเรียนส่วนใหญ่ปฏิบัติ แต่ก็มีบางห้องนะคะที่ยังไม่ปฏิบัติก็จะฝากลูกๆนะคะ ช่วยกัน อีกเรื่องหนึ่งในส่วนของความประหยัดนะคะที่จะพูดคุย ก็คือสังเกตว่า เอ่อเครื่องทำน้ำเย็นค่ะ หน้าห้องของนักเรียนแต่ละห้องนะคะ ทุกห้องจะมีเครื่องทำน้ำเย็นเกือบทุกห้องค่ะลูก เพราะฉะนั้นเอ่อเครื่องทำน้ำเย็นนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเสียบปลั๊กแล้ว สามารถเก็บความเย็นได้ค่อนข้างนานนะคะลูก ถ้าเป็นไปได้นะคะ และก็ควรจะเป็นด้วยนะคะ แล้วก็ควรจะเป็น ก็คือในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คุณครูอยากให้นักเรียนทุกห้องค่ะ ช่วยปิดเครื่องทำน้ำเย็นนะคะ และครูเชื่อว่า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สี่โมงครึ่ง ห้าโมง เครื่องทำน้ำเย็นหรือน้ำที่อยู่ในเครื่องทำน้ำเย็นก็ยังคงเย็นอยู่ นักเรียนสามารถดื่มได้อย่างสดชื่นเหมือนเดิม แต่อยากจะฝากให้ลูกๆของครูทุกคนช่วยกันปิด เพราะบ่อยครั้งนะคะที่ครูเดินและพบเจอว่า เครื่องทำน้ำเย็น ไม่ได้ปิดหลังเลิกเรียนนะคะ ก็ส่วนนี้ถ้านักเรียนช่วยกันประหยัดครูเชื่อว่าค่าไฟฟ้าของโรงเรียนของเราก็คงจะลดลงเช่นเดียวกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดคุยนะคะก็คือ ช่วงนี้เทศกาลหรือกิจกรรมมีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่ครูจะอยากจะฝากนะคะ นักเรียนทำกิจกรรมทำได้ค่ะลูก แต่อย่าทิ้งการเรียน เรียนคือเรียนค่ะ กิจกรรมคือกิจกรรมแยกให้ออก ไม่ใช่ทำกิจกรรมเพียงอย่างเดียวแล้วทิ้งการเรียนเลย เรื่องเรียนหนูไม่รู้ เรื่องทำกิจกรรมหนูรู้ทุกอย่าง หนูทำเต็มที่ จริงๆแล้วคุณครูอยากจะฝากนักเรียนทุกคนว่าหน้าที่หลักของเรานะคะก็คือเรียนหนังสือ ส่วนกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดจัดขึ้น เป็นกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะนะคะ การอยู่ร่วมกันทักษะหลายๆเรื่องที่ไม่ ทักษะการอยู่ในสังคมนะคะ ก็อยากจะฝากลูกๆของครูทุกคน ทำกิจกรรมเต็มที่การเรียนก็ไม่ทิ้งนะคะ และก็อนาคตของนักเรียนก็ก็จะดีนะคะ สำหรับครูกัญญวัฒน์ก็ มีสองเรื่องก็คือเอกลักษณ์ความเป็นอนุบาลเนาะแล้วก็ความประหยัดนะคะ ส่วนปิดท้ายด้วยวันนี้นะคะ รอบรั้วบัวบานนะคะ เป็นภาพยนตร์สั้นนะคะ เด็กไทยไม่ทนต่อการทุจริตค่ะ ซึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ให้นักเรียนติดตามหลังจากครู จบก่อนนะคะสำหรับเช้าวันอังคารนี้ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรั้วบัวบาน
คุณคิดว่า นักเรียนไทย รู้จักคำว่า ทุจริต หรือไม่
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
หนูรู้ค่ะ คือ การซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ
อืม น่าจะเป็นการทำความดีใช่ไหมคะ
ไม่รู้อะครับ
ทุจริต คือการไม่โกงหรือเปล่าคะ
ความซื่อสัตย์สุจริต วัดได้ จากอะไร
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้จะเป็นการทดสอบวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อชิงทุนการศึกษา ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศสิงคโปร์ โดยทางโรงเรียนจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ใครที่ได้คะแนนสูงสุด คนนั้นจะได้เป็นผู้ถูกเลือกนะคะ
เย้
เอาล่ะค่ะนักเรียน ไม่ส่งเสียงดัง เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ
เฮ้บัว เราขอดูคำตอบของเธอได้ไหม
ไม่ได้หรอก เราไม่อยากให้ใครดู
ทำไมล่ะ เธอเห็นแก่ตัวไปหน่อยล่ะนะ
เราไม่ได้เห็นแก่ตัว เราแค่ไม่อยากให้ใครทุจริต
ทุจริตอะไรกัน เราแค่ขอดูเฉยๆ
ไม่ได้หรอกเวีย มันไม่ถูกต้องนะ
เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน บอกครูมาค่ะ
หนูเห็นบัวกับเวียแอบคุยกันค่ะ
ผมเห็นเวียจะดูคำตอบของบัวครับ เราจะไม่ยอมให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นหรอก ไม่จริงนะครับครู พวกเขาใส่ร้ายผม
เวีย นายก็พูดความจริงสิ มันไม่ถูกต้องนะ
ในหลักฐาน พวกเขาแค่อยากใส่ร้ายผมครับ
เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกัน ตามครูมาค่ะ บัว ครูไปรู้มาว่า เวียพยายามจะดูคำตอบของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณครู
เวีย ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
ไม่จริงนะครับครู เขาแค่อยากใส่ร้ายผมเฉยๆครับ
งั้นเวียดูนี่
ขอโทษครับครู ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ดีมาก ครูหวังว่านักเรียนจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ และจะไม่ทุจริตอีกต่อไป
ค่ะคุณครู
ครับคุณครู เราก็ดีใจเหมือนกันนะบัว ว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
เราดีใจนะ ที่พวกเราสามารถหยุดการทุจริตได้
เราก็ดีใจเหมือนกันนะบัว เราสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
ขอบคุณนะเวีย
การลงมือทำความดี และไม่ส่งเสริมการกระทำความผิดนั้น ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระ แม้ไม่มีใครเห็น แต่ตัวเราเองเห็น